สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คลินิกเมทิตารักษาสัตว์กันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูการทำงานของคุณหมอเมทิตากันนะคะ ว่าในแต่ละวันเนี่ยคุณหมอเมทิตาทำอะไรบ้างนะคะสำหรับเคสแรกวันนี้นะคะ อันนี้น้องเบอร์ดี้นะคะ น้องเบอร์ดี้มาตรวจตาตามนัดค่ะ ตอนนี้คุณหมอกำลังวัดปริมาณน้ำตาให้กับน้องเบอร์ดี้อยู่นะคะ จากนั้นนะคะคุณหมอก็จะทำการย้อมสีลูกตาให้กับน้องเบอร์ดี้นะคะ เพื่อเช็คว่าน้องเบอร์ดี้นั้นมีแผลที่กระจกตาหรือเปล่า หรือมีท่อน้ำตาที่ตันหรือเปล่านะคะ และลำดับต่อไปนะคะ คุณหมอก็จะทำการวัดความดันลูกตาให้กับน้องเบอร์ดี้นะคะ อันนี้น้องให้ความร่วมมือมาก หลังจากตรวจตาเสร็จนะคะ พบว่าน้องเบอร์ดี้มีท่อน้ำตาตันนะคะ อันนี้คุณหมอทำการล้างท่อน้ำตาให้กับน้องเบอร์ดี้ค่ะ บรรยากาศในร้านเช้านี้นะคะ คนเยอะมาก ต้อนรับวันเสาร์ เคสต่อไปเป็นเคสน้องหมาชื่อนินนะคะ น้องมีภาวะตาแห้งทั้งสองข้างนะคะ ด้านขวาเป็นกระจกตาอักเสบนะคะ แล้วก็มีภาวะต้อหินด้วย วันนี้ก็มาตรวจตาตามนัดกับคุณหมอเมธิตาค่ะ สำหรับเช้านี้นะคะ เคสยังมาอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่เต็มคลินิกเลยค่ะ ทั้งน้องหมาน้องแมวนะคะ คุณหมอของเรากับนักพยาบาลของเรานะคะ ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่สุดๆไปเลยค่ะ
ก็จะมีตัวแรกจะเป็นยาหยอดตาขวา วันละ3 ครั้งนะคะเช้ากลางวันเย็นตอนนี้จะเป็นการลดการอักเสบ
สำหรับเคสต่อไปนะคะ เจ้าของนะคะ พาน้องสงบนะคะ มาฉีดวัคซีน เจาะเลือดนะคะ เพื่อทำหมัน แล้วก็หยดหลังด้วยค่ะ บ้านเดียวกันต่อไปจะเป็นน้องวุ่นวายนะคะ วุ่นวายบ้านเดียวกับน้องสงบเลยนะคะ ก็มาทำเหมือนกันเลย นั่นก็คือทำวัคซีน เจาะเลือด แล้วก็หยดหลังเหมือนกันค่ะ อันนี้น้องเป็นแมวที่ดีมาก นิ่ง ยอมให้ทำอะไรก็ตามแต่โดยดีนะคะ ต่อไปเคสน้องโตโน่นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ น้องโตโน่มีค่าไตที่สูงนะคะ
โตโน่มาให้น้ำเกลือใต้หนัง
คุณหมอเลยให้น้ำเกลือเข้าใต้หนังทุกวันเป็นเวลา2สัปดาห์นะคะ วันนี้นะคะ น้องโตโน่ก็เลยมาเช็คค่าเลือดอีกครั้งนะคะ ว่าตอนนี้ค่าเลือดเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูหน้า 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 แลบลิ้นด้วย
ให้เรียกหมอนะ นะ
และที่คลินิกนะคะ ก็จะมีความเชื่อว่าเมื่อไรที่ใส่เสื้อสีเขียวนะคะ วันนั้นเคสจะเยอะมากๆ ซึ่งก็เยอะจริงๆเลยค่ะ <laughs> สีเขียวเหนียวซับ มาที่เคสต่อไปนะคะ อันนี้น้องนิชานะคะ เจ้าของพาน้องนิชามาด้วยอาการก็คือตาข้างซ้ายของเขานะคะ บวมแล้วก็แดงนะคะ คุณหมอก็ทำการตรวจตานะคะ แล้วก็เช็คสุขภาพทั่วไปเพื่อวางแผนการรักษาต่อไปค่ะ
ดมยาดมแก๊สค่ะ
อันนี้ก็เช็คหินปูนนะคะ
โอ้ฟันโอเคน่าจะขูดได้ค่ะน่าจะใช้เวลาขูดไม่นาน
ดูฟันว่าเป็นยังไงบ้าง และเคสเช้านี้นะคะ ก็ยังมาต่อเรื่อยๆนะคะ อันนี้น้องหมานะคะ ชื่อน้องมินิค่ะ น้องมาด้วยอาการซึมไม่ค่อยทานข้าวนะคะ คุณหมอเลยทำการให้น้ำเกลือนะคะ แล้วก็ตรวจเลือดนะคะ เพื่อเช็คสุขภาพว่าน้องมินิเนี่ยค่าเลือดเขาเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่คุณหมอวางแผนการรักษาน้องมินิเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ก็มีน้องสลิดค่ะ อันนี้น้องแมวนะคะ มาตรวจเลือดเพื่อทำหมันน้องแมวเพศผู้นะคะ อันนี้นี่ น้องสลิดสลิดสมชื่อเลย ลายสลิดนะคะ ว่ากันว่าแมวสลิดเป็นแมวที่ใจดีนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกตัว <laughs> อันนี้คุณหมอทำการตรวจเลือดนะคะ แล้วก็เช็คดูจับคลำดูว่าแบบเอ้ยน้องมีไข่กี่ใบนะ สามารถผ่าตัดทำหมันได้ไหม ต่อไปเป็นน้องแมวนะคะ ชื่อถุงถ่านค่ะ คนนี้ก็มาทำหมันเหมือนกันนะคะ แต่น้องคนนี้เป็นผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เลยมาทำหมันน้องแมวเพศเมียนะคะ ดูหน้าน้อง ล็อกแรกอยู่ แต่ก็น้องเป็นแมวที่ใจดีมากนะคะ นิ่งมากยอมให้เจาะเลือดโดยง่ายดายเลยนะคะ นี่น่ารักมากเลย ต่อไปนะคะเป็นน้องอั่งเปานะคะ น้องอั่งเปาก็คือมาตัดไหมตามนัดนะคะ น้องก็คือทำหมันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็มาตัดไหมตามนัดเนาะ อันนี้คือแผลของน้องนะคะ แผลเล็กมากเลยนี่ 1 สติชนะคะ คุณหมอก็ทำการตัดไหมให้น้องอั่งเปาค่ะ
เสร็จแล้วจ้า
กลับบ้านได้แล้วนะคะ น้องอั่งเปาใช้ชีวิตตามปกติได้เลย
ผ่านไปอีกหนึ่งเคส
สำหรับเคสเช้านี้นะคะ ก็หมดแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกของคุณหมอกันนะคะ
เคสเช้านี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็เช้านี้ก็ค่อนข้างยุ่งนิดหน่อยนะคะ แต่ก็พยายามรันเคสให้เสร็จก่อนที่จะขึ้นไปผ่าตัดค่ะ
คุณพยาบาลยุ่งไหมคะเช้านี้
ไม่ยุ่งครับ
เคสต่อไปก่อนขึ้นไปผ่าตัดนะคะ จะเป็นเคสน้องมินโฮค่ะ คนนี้ก่อนหน้านี้เป็นแผลที่กระจกตาค่ะ คุณหมอก็จะทำการปัดกระจกตาอีกครั้งค่ะ เพื่อเช็คว่าแผลยังมีอยู่ไหมนะคะ ตามด้วยเคสต่อไปคือน้องซูโม่นะคะ น้องซูโม่มาตรวจผิวหนังตามนัดนะคะ ก็น้องซูโม่มีอาการคันตามตัวนะคะ ก็เกาด้วย คุณหมอก็เลยตรวจผิวหนังให้ค่ะ อันนี้ก็คือจะใช้ไฟส่องเชื้อรานะคะ ส่องดูว่ามีเชื้อราขึ้นตามตัวไหม คลินิกของเรานะคะ ก็ไม่ได้มีแค่น้องหมาและน้องแมวนะคะ ยังมีน้องกระต่ายนะคะ มารักษาโรคตาอีกด้วยค่ะ หลังจากที่คุณหมอตรวจตาให้น้องกระต่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอก็จะมาฉีดยาป้องกันเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจนะคะ ให้กับน้องเรจิน่าค่ะ สำหรับเคสช่วงบ่ายนะคะ ยังมาอยู่เรื่อยๆนะคะ คนนี้จะเป็นน้องซูมินะคะ น้องมาด้วยอาการก็คือมีแผลที่แก้มนะคะ อันนี้เราก็จะทำการห่อผ้านะคะ เพื่อจับบังคับเขาเนาะ แล้วก็ทำการ ทำแผลให้เขานะคะ อันนี้เราก็จะเอาขนที่สกปรกนะคะ
น่าจะเป็นแผลเกิดจากการเกาค่ะ
ออกไปนะคะ แล้วก็ทำแผลให้น้องเขานะคะ
ใช่เกิดจากการเกาตัวเองเกานี่แหละแล้ว
ต่อไปเป็นน้องหมาชื่อโซจูนะคะ น้องมาด้วยอาการก็คือมีน้ำตาไหลเยอะค่ะ ปรากฏว่ามีขนตาขึ้นที่ตานะคะ ต่อไปเป็นเคสสุดท้ายก่อนขึ้นไปผ่าตัดค่ะ แต่ยังไม่ใช่เคสสุดท้ายของวันนะคะ น้องตังตังนะคะ เจ้าของบอกว่าน้องตาเจ็บนะคะ เพราะว่าไปต่อสู้กับแมวข้างบ้านมานะคะ คุณหมอก็ทำการปัดกระจกตาให้ค่ะ
ไปไหนกันต่อคะวันนี้คุณหมอ
ต่อไปเราจะไปผ่าตัดทำหมันน้องแมวนะคะ วันนี้มีนัดผ่าตัดไว้2ตัวค่ะ
ค่ะไปกันเลยไป
ถึงเวลาผ่าตัดนะคะ เคสแรกในการผ่าตัดของวันนี้นะคะ นั่นก็คือน้องถุงถ่านนั่นเอง ถ้าทุกคนจำได้นะคะ น้องถุงถ่านตอนแรกเนาะ น้องมาเจาะเลือดเมื่อเช้านี้นะคะ
ถุงทาน ไอ้ถุงทานผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะก็พร้อมกลับบ้านแล้ว ถุงทาน
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำหมันน้องแมวเพศผู้นะคะ นั่นก็คือน้องสลิดนั่นเองนะคะ คนนี้ หลังจากผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าของน้องเลอานะคะ ก็พาน้องเลอามาตัดไหมตามนัดค่ะ
แห้งสนิทดีอยู่นะคะ
เคสก็ยังคงมาอยู่เรื่อยๆค่ะ คนนี้น้องภูมานะคะ ก็มากระตุ้นวัคซีนค่ะ ครั้งที่2นะคะ ต่อกันยาวๆเลยค่ะ คนนี้นะคะ น้องแมวนะคะ ชื่อน้องเสือนะคะ ก็มาตรวจเลือดนะคะ เพื่อตรวจลิวคีเมีย แล้วก็เอดส์แมวนะคะ บ้านเดียวกันเลยค่ะ คนนี้น้องพิงกี้ค่ะ คนนี้เข้ามาฉีดวัคซีนค่ะ ก็เป็นฉีดวัคซีนประจำปี แล้วก็ป้อนยาถ่ายพยาธิค่ะ
พยายามด้วย
มาที่บ้านถัดไปกันค่ะ คนนี้นะคะ น้องเฮงเฮงค่ะ วันนี้น้องมาฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ป้อนยาถ่ายพยาธิด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ น้องคือป้อนยาง่ายมากเลย ไปต่อกันค่ะวัยรุ่น และนี่คือน้องมาเชลนะคะ น้องมาเชลเป็นแมวตัวผู้เนาะ วันนี้น้องมาตัดไหมตามนัดค่ะ น้องก็เพิ่งผ่าตัดทำหมันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาให้คุณหมอตัดไหมให้นะคะ นี่โชว์ตูดนิดนึง ตัดแล้วนะ
มาแจว
เสร็จแล้วแผลดีค่ะ กลับบ้านได้
ไปกลับบ้านครับ ไปครับกลับบ้านกลับบ้าน
หน้าเหมือนกันอย่างกับแฝดคนละฝา คนนี้ไม่ใช่น้องมาเชลนะคะทุกคน คนนี้คือน้องทิกเกอร์นะคะ น้องทิกเกอร์ก็มาตัดไหมตัวผู้เหมือนกันค่ะ และเคสสุดท้ายของวันนะคะ น้องชื่อน้องขาวนะคะ
เสียงปอดแรงด้วย
น้องมาด้วยอาการนะคะ ก็คือซึมแล้วก็ไม่ทานข้าวนะคะ คุณหมอตรวจช่องปากนะคะ พบว่าน้องนะคะ มีฟันคุดขึ้นนะคะ จึงต้องทำการถอนฟันค่ะ
วันนี้ก็จบไปแล้วกับการทำงาน1วันของหมอนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
สำหรับพ่อๆแม่ๆบ้านไหนก็ตามนะคะ ถ้าอยากให้พวกเราช่วยดูแลสุขภาพเด็กๆให้นะคะ ก็สามารถนัดหมายนะคะ แล้วก็เข้ามาพบคุณหมอตามวันและเวลาทำการคลินิกได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่อนุญาตให้พวกเรานะคะ ได้ถ่ายทำวิดีโอในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ